รีบลงไปถ่าย snow ก่อน เดี๋ยว snow หมด My God, it's snowing. ต้องลงไปถ่ายรูปแล้วอะตกแรงด้วยอะเฮ้ยดีใจมากเลยอะ วันนี้เป็นวันที่3ของเราที่อยู่เกาหลีได้เจอ snow แล้ว หิมะคือตกจริงจังมากนะจ๊ะทุกคน ดูตรงหัวแอนนี่สิ โอ้ จากนักท่องเที่ยวนะจ๊ะตอนนี้ ครอบครัวเรากลายเป็นผู้ประสบภัยหิมะตกค่ะต้องกางร่มเลยเนาะ หนาวมาก แต่ชอบ วันนี้เราจะมาทาน brunch กันที่นี่นะทุกคน นี่ร้านดาเมเชียน ใครมีโอกาสมาเที่ยวเกาหลีช่วงปีใหม่อยากให้ลองแวะมาที่ร้านนี้กัน ดาเมเชียนนี่เขาแต่งสวยมากๆเลยบรรยากาศภายในร้านทุกคนดูดิแอนนี่ชอบมากเลยอะ แอนนี่เลือกขึ้นมาทานชั้นบนนะทุกคน ร้านน่ารักมากเลยอะ เราสั่งอาหารไปทั้งหมด 8 อย่างทุกคน อยากจะบอกว่ามีทุกอย่างเลยนะ มีทั้งแบบ French toast แล้วก็มีอาหารหลักด้วย ขาดไม่ได้เลยเครื่องดื่มร้อนนะ ทุกคนอยากให้ดูอ่ะ ทิชชู่เขา เหมือนร้านเลยเนอะน่ารักมากเลย
อาหารทั้งหมดมาแล้วจ้า จานนี้ก็เป็นเหมือน French toast นะ ทานคู่กับซอสราสเบอร์รี่ ส่วนจานนี้ก็เป็น French toast เหมือนกัน แต่เป็นซอสแบบหวานๆนิดนึง จานนี้เป็นสปาเกตตี้ครีมชีสกุ้งนะ จะบอกว่ารสชาติ creamy มากๆ จานต่อไปเป็นข้าวกิมจินะทุกคน มีชีสอยู่ข้างบนกับไข่แดงคลุกเข้ากันอร่อยสุดๆ ส่วนอันนี้เป็น French toast นะ อยากจะบอกว่าครีมเขาอร่อยมากเลยอะ่ะ จานนี้อันนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ขนมปังค่อนข้างแห้งแล้วก็ dry เกินไปนะ แข็งอะ่ะ พูดง่ายว่าแข็งเลยแหละ ส่วนโกโก้แก้วนี้ก็น่ารักสุดๆเลย รสชาติหอมมันดีมากเลย
ฮัลโหลทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วที่อยู่ที่เกาหลีนะคะ ตื่นเช้ามาเริ่มต้นวันใหม่วันนี้คือ1 มกราคมนะ เราเริ่มต้นวันด้วยการกินชาบูค่ะ อยากจะบอกว่าที่เนี่ยถ้ามาถึงเขาจะบอกว่าเข้ามาต้องสั่งคนละหนึ่งอย่าง มา 5 คนสั่งไป 5 เซต อยากจะให้ทุกคนดูผัก เห็นอันนี้เป็นวัวมั้งเนี่ยดูดิ ผักมาขนาดเนี้ย โอ้โห เนื้อไม่ต้องกินละอิ่มผักแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นหม้อนะจ๊ะ เนื้อมาแล้วจ้าทุกคนเนื้อชาบูมาเป็นกะละมังเลย โอ้ my god กินหมดไหมเนี่ยเรา เขามาเสิร์ฟให้ทุกคนแล้วก็มีเส้นมาด้วยนะ แล้วก็มีข้าวมาให้ด้วยข้าวอันนู้นเขาบอกว่าเป็น Korean style Korean style นะคะ เดี๋ยว อาม่าจะมาทำให้ทาน มื้อเช้าของเรานะจ๊ะทุกคนเวลาบ่ายจะ2 โมงแล้ว ก็จะลุยหนักนิดนึงนะ ขอตัวไปกินก่อนละจ้าหิวมาก ชิมให้ทุกคนดู อยากจะบอกว่าร้านที่แอนนี่มาทานส่วนใหญ่ไม่มีคนไทยเลยนะคะ เพราะแอนนี่จะไม่ทานตามร้านที่คนไทยไปรีวิว ส่วนมากจะเป็นร้านที่เป็นคนเกาหลีเขามากินกันนะ แล้วก็มีแต่คนจีนมากินทั้งนั้นเลยอะ่ะ ชิมกัน อร่อย เนื้อที่เกาหลีนี่คือดีมากเลยนะ ไม่มันไม่ว่าจุ่มลงไปเนื้อนี่แบบ ไม่แข็งเหมือนบ้านเราเนื้อเขานุ่มมากเลยอะ เต็มหม้อมากๆเลย สุดท้ายเขาเอาข้าวถ้วยเมื่อกี้ที่เราไปคลุกไข่อะมาทำแบบนี้ให้เราแล้วทุกคน นี่กินแบบข้าวก้นหม้อ
เฮ้ยเขาเร่งไฟขึ้นอีกนะ เขาเร่งไฟขึ้นอีก
Korean style
วันนี้เราจะมากินอาหารกันที่ร้านคุณป้า Netflix นะจ๊ะ ที่กวางโจวมาร์เก็ตกัน ไม่ว่าจะมาเร็วหรือมาช้าก็ต้องต่อคิวอยู่ดีนะคะ เนื่องจากว่าคนเยอะมากให้ดูแถว สู้ค่ะ
นี่ไก่
ดูวิธีการทำเขาสิทุกคน เขามีหลายรสชาตินะทุกคนเนี่ยก็เป็นราคา คนต่อคิวเยอะจริง แต่ก็รอไม่นานมากหรอกทุกคน ได้มาแล้วทุกคนหนึ่งชิ้นเป็น Red Bean Cream Cheese นะทุกคน อร่อย อร่อย อ๋อ ต่อจาก Red Bean Custard เมื่อกี้ก็มาต่อนี้เลย เทนเย็นนะทุกคน ข้างในชีสล้นๆมากอ่ะ ร้านอยู่ปากทางเลยนะทุกคนอยู่ตรงข้ามกันเลยข้างๆกันเอง เราจะมาทานร้านนี้กันนะจ๊ะทุกคนเป็นร้านดังนะทงคัตสึแบบมีชีสเราก็ไปในร้านกัน
เรามากินอาหารที่ห้องแดงกันทุกคน ร้านนี้เขาบอกว่าดังมากเลย เป็นหมูทอดทงคัตสึชีสนะจ๊ะ นี่หมูทอดทงคัตสึชีสเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นเมนูดังเลยนะทุกคนนะ อันนี้ว่าจะลองอันนี้แหละ แต่ร้านนี้มีหลายเมนูมากแอบดูอ่ะ คือแบบมีเยอะมากเลย น่ากินหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็น่ากินเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู มันมีแบบเป็นเซตด้วยทุกคน เนี่ย อันเนี้ยแบบเป็นเซตอ่ะ น่ากินมากเลย ราคา11,000ดูดีนะ บรรยากาศภายในร้านนะทุกคน ร้านก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ไม่ต้องคอยคิวนาน มาแล้วราเมงจานใหญ่มาก ถ้วยคือมหึมามากทุกคนดูดิ มาแล้วเซตของแอนนี่ทุกคนทุกอย่างของร้านนี้คือ จานใหญ่ถ้วยใหญ่หมดนะ เขาก็งงกับคนไทยคือกินเยอะมากเลย เนื้อดีเนื้อหมูเขาแบบนุ่มเลยอ่ะ อร่อย เอาไปจิ้มกับเกลือนะทุกคนแบบคือเลิศมากแบบเนื้อเขาดีจริงๆนะ นุ่มมากเลยอ่ะ บ้านเราค่อนข้างแข็งอันนี้คือแบบทอดมายังไงไม่รู้อะเนื้ออร่อยมากเลยนุ่มมากเลยนะหมูเขาอะ วันนี้เราจะมาทานอาหารที่นี่กันนะทุกคนบรรยากาศร้านน่านั่งมากเลยดูสิ หน้าแดงไปหมดแล้วหนาวมากเลยอะเดินมาอย่างไกล มาแล้วจานแรกทุกคนเขาบอกว่าให้เอาวาซาบิออกก่อนนะ แล้วก็ค่อย mix ทุกอย่างด้วยกัน พวกไข่แดงแล้วก็ raw แซลมอน แล้วก็ชีสนะ แต่เวลาจะทานเขาบอกว่าให้เอาวาซาบิมาวางไว้ข้างบนนิดนึง อันนี้เป็น signature dish เลยนะ อันนี้สั่งมาทั้งหมด 4 จานก็เป็น signature dish หมดเลย มีแตงกวาดองมาเคียงด้วย เขาบอกจานนี้นะ อยากกินสปาเกตตี้ mix กับซอสเขาซัมจังก็คือสีแดงนี่ เขาบอกว่าซอสซัมจังให้ mix กับ เหมือนกับคอหมูย่างบ้านเราเลยอะแต่อันนี้เป็นสปาเกตตี้เหมือนซอสเพสโต้นะ น่าทานมาก ส่วนอีกจานหนึ่งก็เป็นริซอตโต้เบคอนเขาแนะนำว่า ให้เรานะ mix ข้างบนด้วยกันก่อนนะ แล้วก็หั่นเบคอนเป็นชิ้นๆทานด้วยกัน เพราะว่าริซอตโต้ที่เป็นริซอตโต้กิมจิทุกคน เรามาชิมรสชาติกันดีกว่า นี่เราสั่งแบบ signature dish ของเขาทุกอย่างเลยนะทุกคนยังเหลืออีกอย่างหนึ่ง signature dish ยังไม่มา จานนี้เป็นต๊อกบกกีชีสนะทุกคนดูดิ ดูความชีสดูความต๊อกบกกีเขา น่าจะนุ่มมากอ่ะ น่าทานมากต๊อกบกกีบ้านเรานี่คือเหนียวนะ แต่ต้องลองดูที่นี่น่าจะอร่อยอ่ะ น้ำลายสอแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเนื้อก่อน สเต็กเนื้อเขาเนื้อคือดีมากเลยนะทุกคน แล้วดูซอสเขาดิ มันบดผักเผือกโอ๊ยใจละลาย เห็นเนื้อก็ละลายแล้วเนี่ย เข้าปากคงละลายเลยนะเนี่ย เรามาชิมเนื้อกัน อร่อยมาก อันนี้เป็นริซอตโต้กิมจินะทุกคนนี่ริซอตโต้กิมจิเรามาชิมกัน ชิมข้าวก่อน ร้านนี้ดีอ่ะ แนะนำให้มานะ
เอาไข่แล้วลูก
แต่เดินหายากนิดนึง นี่เบคอนของเขา ดีมากเลยอ่ะ
Oh my god
ดีมาก
อร่อยอ่ะ มันอันนั้นมันเย็นได้อยู่แล้วจริง
อร่อยมาก เรามาชิมต๊อกบกกี้ครีมชีสกัน
อร่อยจริง
นี่เป็นต๊อกบกกี้นะทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้ดูฉ่ำๆเลย ครีมชีสเขาคือฉ่ำมาก
Yeah, it's cream cheese.
อร่อยฉ่ำ อร่อยมากๆ
I want to put the green noodles with the cream cheese sauce.
แอนนี่แนะนำถ้าใครมานะ
ไม่เป็นไร
มาหลายคนสั่ง main dish เขา4เมนู รสทุกเมนูบอกเลย
เดี๋ยวพวกโยก่อนเลย
ฉ่ำ อร่อย ขอตัวไปหม่ำกันนะจ๊ะ
Signature เขาอ่ะ signature โคตรอร่อย
อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างจริง
อันนี้มันคืออะไรแซลมอน
แซลมอน
ค่าอาหารร้านนี้ 144,000 วอนนะทุกคน
ก็กี่บาทอะปะ
ราคาก็ถือว่า ไม่ถูกนะ แต่ก็ไม่แพงมาก
ก็เหมือน
คุ้มอร่อยอ่ะ คุ้มกับความอร่อยอ่ะ แอนนี่พามาคาเฟ่เกาหลีน่ารักมากทุกคน ดูบรรยากาศภายในร้านดูขนมเขาสิ น่าทานทุกอย่างเลยอ่ะ บรรยากาศคือดูดีมากเลยนะทุกคนในร้าน นี่เป็นเมนูขนมที่เราสั่งมานะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวเกาหลีอย่าลืมมาแวะเช็คอินที่ร้านนี้นะ ดูขนมเขาดีน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ ขนมเขาอ่ะ ตะมุตะมิทุกชิ้นเลยอ่ะ ขอตัวไปหม่ำก่อนนะจ๊ะ ต้องอร่อยแน่นอนเลย เขาเป็นแบบ decaf นะทุกคนไม่ใส่กาแฟ น่าทานมากเลยอ่ะ เหมาะกับอากาศหนาว เพราะตอนนี้1 ทุ่มแล้วไม่อยากเอากาแฟ โตค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่9แล้วนะ ที่เราอยู่ที่เกาหลีกัน วันนี้เราจะมากินหม่าล่า ปลาหม่าล่านะทุกคน ร้านนี้ก็คือจะเป็นเมนูแบบนี้นะทุกคน ก็จะมีให้เลือก หลายชนิดมากปลาเขานะ แบบเผ็ดไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คิดค่าข้าวแล้วก็soft drink 1,000นะ เติมฟรีไม่อั้นก็เป็น refill นะจ๊ะ แต่ถ้าเราอยากเอาผักเราก็ต้องสั่งเพิ่มนะทุกคนตามนี้เลย เดี๋ยวมาดูหม้อกัน แอนนี่สั่งผักแล้วก็เนื้อมาเพิ่มนะทุกคนตามนี้ ปลานะจ๊ะ ตอนแรกคิดว่าไม่เผ็ด พริกก็มาอีกแล้ว ตัวใหญ่มากเลยอะตัวเนี้ย46,000 วอนนะจ๊ะ อันนี้จะพาทุกคนมาเล่นสเลดกันนะคะ ใครมาเที่ยวเกาหลีต้องแวะมาเล่นนะที่เนี่ย สนุกดีเขาปิด5 โมงเย็นนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่เกาหลี เราจะกลับบ้านกันพรุ่งนี้แล้ว เมื่อเย็นนี้เรามากินไกลเลยเนาะ ไกลมาก นั่งรถไฟมากี่นาทีแล้วเนี่ย
40ครับ
40 นาทีแล้วจ้าทุกคน ไกลจัง เข้ามาในร้านแล้วทุกคนร้านไม่ได้ใหญ่มากเลย ร้านแบบเล็กน่ารักเลยแหละตะมุตะมิมาก เดี๋ยวขอตัวไปหม่ำก่อนนะจ๊ะ
อืม
เรามาดูเมนูอาหารกันนะทุกคนอาหารมาถึงแล้ว ก็จะมาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เปิดออกมาแบบนี้เลย น่าทานมาก
มาร์ท โทมัสต้องเอาไปคล้องสันหลังตัวเองแล้วแหละ
อีกที่หนึ่งเป็นเนื้อนะทุกคนน่าทานมากเลยอ่ะ
ของเยอะ เจียงอะทำเหมือนเจียง
วิธีการทานก็คือต้องคลุกให้เข้ากันก่อนนะทุกคน หลังจากนั้นก็มาใส่ถ้วยนี้นะจ๊ะ แล้วพอเราแบ่งพอแล้ว เราอยากทานแบบข้าวต้มแล้วก็ ขวดเนี้ยเป็นน้ำซุปนะทุกคนใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะทุกคนก็จะกลายเป็นข้าวต้มแบบเกาหลีเลย อันนี้ขอตัวไปชิมกันนะจ๊ะ ร้านก็แถมยาคูให้เราด้วยทุกคนดูสิขวดเล็กน่ารักตะมุตะมิดี นี่แอนนี่ก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะทุกคนก้นหม้อเป็นแบบเกรียมๆอะน่าทานมากเลยอ่ะข้าวอ่ะดูดีดิ
เจียงข้าวไม่ไหม้ ข้าวไม่ไหม้อะโคตรอร่อย
ก้นหม้อข้าวไม่ไหม้อร่อยเลยแหละหอมเชียว มาชิมกัน อร่อย มื้อนี้ก่อนกลับไทยนะทุกคนเรามากินทักคาบี้กันนะจ๊ะแล้วก็จะไปสนามบินแล้ว น่าทานมากทุกคนอันนี้ตักมาแล้วนะโปะบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะโอ้ยขอตัวไปหม่ำก่อนนะจ๊ะน่าทานมากๆเราหม่ำมื้อนี้เสร็จเราก็จะกลับไทยกันแล้วนะจ๊ะทุกคนไว้มาเที่ยวกันใหม่จ้าขอบคุณทุกคนที่อยู่ติดตามชมกันจนจบคลิปเลยนะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งติ๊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 งให้แอนนี่ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าว่าแอนนี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ